สวัสดีครับ ผมกลุ่ม 5 นะครับ วันนี้จะมาพูดสรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ ในปีพ.ศ. 2553 ให้ไว้ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2553 ประกาศราชกิจจานุเบกเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2553 โดยพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติให้บังคับใช้มาเป็นเวลานาน ทำให้มีการบทบัญญัติหลายประการทำให้เหมาะสมตามสภาพสถานการณ์ในปัจจุบัน สมควรปรับปรุงเพื่อให้มีการปรับปรุงพัฒนาและส่งเสริมนะครับจารีตประเพณีและภูมิปัญญา ภายใต้การส่งเสริมและประสานงานของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ และหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง เพื่อการดำเนินการให้เป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การบริหารงานวัฒนธรรม 1. เสนอแนะและให้ความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนโยบาย 2. เสนอแนะให้แก่คณะรัฐมนตรีนโยบาย เพื่อจัดให้มีการแก้ไขกฎหมายและกฎระเบียบข้อบังคับ 3. วางแนวทางและประสานนโยบายและวางแผนเพื่อความร่วมมือและการปฏิบัติงานขององค์กรต่างๆ 4. ให้คำปรึกษาแนะนำและประสานงานกับหน่วยงานรัฐบาลและเอกชนที่เกี่ยวข้อง 5. กำหนดแผนการเงินและงบประมาณรายจ่ายประจำปี กองทุนส่งเสริมเพื่อการวัฒนธรรม วัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นทุนใช้จ่ายเกี่ยวกับวัฒนธรรม คณะกรรมการกองทุนอำนาจที่ 1 บริหารกองทุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ 2. พิจารณาอนุมัติโครงการ 3. ติดตามและประเมิน 4. ประเมินรายงานประจำปี 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามรัฐมนตรีมอบหมาย
รูปแบบกิจกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยเชิงสัญลักษณ์นะครับผมที่ทำให้กิจกรรมเด่นชัดและมีความสำคัญวิธีการดำเนินชีวิตของคนบางกลุ่มซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เรียนรู้ผ่านๆกันมาจากการอยู่ด้วยกัน เป็นแบบเป็นกลุ่มนะครับผมแล้วเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองเพื่อใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นแบบแนวทางเดียวกันครับเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยครับที่ดีขึ้นแล้วก็ตามความเหมาะสมด้วยแต่ถ้าในวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำเพื่อความสวยงามเปลี่ยนแปลงเพื่อความงอกงามครับวัฒนธรรมเนี่ยส่วนหนึ่งสามารถแสดงออกผ่านดนตรีจิตรกรรมวรรณกรรมการละครและภาพยนตร์ครับแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีผู้กล่าวว่าวัฒนธรรมคือเรื่องการบริโภคสินค้าบริโภคอย่างเดียวเนี่ยแต่นักมนุษยวิทยาเนี่ยกล่าวว่าไม่ได้เป็นแค่สินค้าบริโภคนะครับผมประเภทของวัฒนธรรมวัฒนธรรมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆครับ 1. วัฒนธรรมที่เป็นวัตถุซึ่งได้แก่สิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีต่างๆที่คนเนี่ยผลิตสร้างขึ้นมาครับเช่นอาคารสิ่งก่อสร้างรถบ้านเรือนอาวุธอะไรพวกนี้ครับแล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุหมายถึงอุดมการณ์ค่านิยมแนวคิดการภาษาความเชื่อทางศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณีลัทธิทางการเมืองกฎหมายวิธีธรรมและแบบแผนในการดำเนินชีวิตซึ่งมีลักษณะเป็นนามธรรมที่มองเห็นได้ครับผม
เพื่อสะดวกแก่การศึกษาและส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ก็ได้แบ่งออกเป็น 5 สาขานะครับ 1. สาขามนุษยศาสตร์ ได้แก่ การขนบธรรมเนียมประเพณี คุณธรรม ศีลธรรม ศาสนา และประวัติศาสตร์ 2. สาขาศิลปะ ได้แก่ ภาษา วรรณคดี ดนตรี นาฏศิลป์ และสถาปัตยกรรม 3. สาขาช่างฝีมือ ได้แก่ การเย็บปักถักร้อย การแกะสลัก การจัดดอกไม้ 4. สาขา คหกรรม ได้แก่ การประกอบอาหาร ความรู้เกี่ยวกับการแต่งกาย 5 สาขากีฬาและนันทนาการ ได้แก่ มวยไทย หรือกระบี่กระบอง ก็ความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับ 1. วัฒนธรรมเป็นเรื่องสร้างระเบียบแก่สังคม 2. วัฒนธรรมทำให้เกิดความสามัคคี ความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน 3. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดรูปแบบสถาบัน 4. วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือช่วยแก้ปัญหาและสนองความต้องการของมนุษย์ 5. วัฒนธรรมช่วยให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า 6. วัฒนธรรมเป็นเครื่องแสดงเอกลักษณ์ของชาติ
สงกรานต์นะครับ ข้อ 1รณรงค์จัดงานสงกรานต์แบบไทยนะครับ ข้อ 1.1 การจัดงานทุกๆจังหวัดให้จัดกิจกรรมวัฒนธรรมศึกษาประเพณีไทย 1.2 การทำบุญตักบาตร 1.3 การแต่งกายให้มิดชิดสุภาพเรียบร้อย 1.4 การคำนึงถึงวัฒนธรรม การสืบสานอันดีงาม ข้อที่ 2 ก็เป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการใช้น้ำให้คุ้มค่า ก็จะมีการใช้ขันเล็กๆ แทนการใช้ปืนฉีดน้ำนะครับ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรน้ำ ข้อ 3 การรณรงค์ความปลอดภัย ก็จะเป็นให้พื้นที่จัดงานทำความเกี่ยวกับความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยครับ การจราจรปลอดภัย